เราเริ่มนะครับ ตอนนี้กำลังแข่งกับ แบตของ แท็บเล็ตผมว่ามันจะหมดก่อนไหมนะครับ Solution นะครับ ก็เริ่มต้นเอาสภาวะทางเข้าก่อนแล้วกัน สภาวะทางเข้านะครับ ก็เป็น อะไรนะ เรารู้แต่ว่า เป็นอะไรอิ่มตัวนะ เป็น saturated vapor นะ เป็นไออิ่มตัวที่ 25 องศานะครับ ไออิ่มตัว TI เท่ากับ 25 องศานะครับ แล้วเราต้องทำไมนะ แล้วเราต้องใช้ค่า enthalpy ใช่ไหม เราก็ไปเปิดตารางครับ อันนี้เป็นแอมโมเนียใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นไออิ่มตัว เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ saturated ammonia นะครับ หาก่อนนะ นี่ saturated ammonia นะครับ อ่ะ อุณหภูมิเท่าไหร่นะ 25 คือตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นไออิ่มตัว อ๋อ นี่ enthalpy อยู่นี่นะครับ 25 องศานะครับ แล้วก็เป็นไออิ่มตัวก็คือนี่ 1463.5 นะครับ HI นะครับ ก็คือ HG ใช่ไหมที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับ ก็เท่ากับ 1463.5 นะครับ หมดไหม กำลังคิดอยู่ว่าจะต้องใช้ ปริมาตรจำเพาะด้วยไหม เดี๋ยวเปิดไว้ก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่าจะไม่ต้องมั้งงั้นเอาไว้ก่อน แล้วก็ อ๋อลืมไป ผมแนะนำคุณเองนี่หว่าใช่ไหมสภาวะทางเข้าให้เขียนสัญลักษณ์ I ติดไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูอันนี้อีก สภาวะสุดท้ายนะครับ ใน transient process เนี่ย มันจะมี 4 ตำแหน่งถูกไหมก็คือสภาวะทางเข้าทางออกนะ IE นะครับ แล้วก็สภาวะเริ่มต้นสุดท้ายก็คือเลข 1 กับเลข 2 นะครับ อันนี้สภาวะสุดท้ายเนี่ยเรารู้ว่า อุณหภูมิจะต้องเป็น 30 นะครับ เราต้องการอีก หนึ่งคุณสมบัติ เพื่อจะเช็คว่ามันมีสถานะอะไรกันแน่นะครับ ขอเล็งก่อนนะ Final pressure คือเราต้องรู้ ใช่แล้วต้องรู้อ๋อมีมวลใช่ไหม มีมวลแล้วก็อุณหภูมิ เอ๊ะมันขาดไอ้นี่แหละมันขาด คุณสมบัติไปตัวหนึ่งนะครับ ว่า มันจะต้องมีตัวที่สอง กลายเป็นว่าข้อนี้จะต้องเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเนาะ กลายเป็นว่าข้อนี้จะต้องเป็น trial and error หรือเปล่าไม่รู้ จะต้อง เหมือนกับสมมุติว่ามันเป็น สมมุติว่ามันเป็นสถานะอะไรสักอย่างขึ้นมาก่อนเช่นสมมุติว่ามันเป็นของผสมมาก่อน พอเป็นของผสมปุ๊บมันจะติดค่า x อยู่นะครับ แล้วติดค่า x แล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมวลก็จะขึ้นอยู่กับ ปริมาตรถังอ๋อเขาให้ปริมาตรถังมาอ่ะงั้นได้ละก็คือต้องเป็น trial and error ว่ะ ชีวิตลำบากซะแล้ว นะครับ แต่ทำได้นะทำได้นะลองไล่ความคิดให้ดูก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยว อาจจะต้องใช้เวลาเลยเถิดเป็นนิดนึงเพราะว่าต้องมีการมั่วตัวเลขอะไรขึ้นมากันนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะแก้สมการตัวนี้นะครับ รู้ว่าเป็นอันนี้ อาจจะผมเขียนความคิดของผมลงไปเลยนะแต่ ยังขาด คุณสมบัติ อีก หนึ่งตัว เพื่อที่ จะรู้ว่า สถานะ ของ สภาวะ สุดท้าย คือ อะไรนะครับ อันนี้คือความคิดที่ไล่มาถึงตรงนี้นะครับ สมมุติก่อนเลยนะ สมมุติ ว่าเป็น ของผสม อิ่มตัว ที่มีค่า x 2แล้วกันอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้อะไรนะคือเราต้องอาศัย ต้องหาค่า u อะนะครับ เพราะฉะนั้น u 2นะจะหาได้จาก uf บวกกับ x 2ซึ่งเรายังไม่รู้นะเราต้องคาไว้ก่อนนะ u 2เท่ากับ u 2เท่ากับ uf บวก x แล้วก็ ufg นะครับ ซึ่งณอุณหภูมิ30เนี่ย u 2อ่ะมันก็จะอยู่ในรูปของ อุณหภูมิ30คือตรงนี้นะ ค่า u ใช่ไหมค่า u ต้องมาดูตารางนี้นะครับ u 2บรรทัด25องศาโทษ30องศาคืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือชุดนี้ 320.46 นะครับ อันนี้มันจะเหมือนกับตัวอย่างหนึ่งที่อยู่ในคลิปสอนนะครับ อันนี้ไปดูได้ 1016.9 1016.9มันก็จะติดอยู่ในรูปของ x 2อยู่อันหนึ่งนะครับ แล้วก็มวลเนี่ย ทีนี้มันเป็นอันโนนแล้ว อ๋อไม่อันโนนโอเค ตอนนี้เรารู้มวลนะแต่เรารู้ผมเขียนความคิดของผมลงไปเลยนะ แต่ รู้มวลนะครับว่าต้องเป็น 0.01 กิโลกรัมนะครับแต่รู้ m เท่ากับตัวนี้และ รู้ว่า v ของถังอ่ะนะครับก็คือ 2.5 ลิตรใช่ไหม 2.5 ลิตรหารพันได้เท่าไหร่ 0.0025 ใช่ไหม 0.0025 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเราหา v 2ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น v 2อ่ะมันก็จะเท่ากับ v เต็มๆใช่ไหมหารด้วย m 2ใช่ไหม ก็เท่ากับ อะไรเนี่ย 0.0025 นะครับ ลูกบาศก์เมตรเนาะ หารด้วย 0.01 กิโลกรัมนะครับ ก็ออกมาเป็น ขยับ ทศนิยมลงไปอีก2ตำแหน่งใช่ไหมตึบๆก็กลายเป็น 0.000025 คิดถูกไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่สิต้องขยับขึ้นมาดิถูกไหม งงแล้ว ผมทำงานมาจะ12 ชั่วโมงแล้วเนี่ย 0.0025 หารด้วย 0.01 นะครับได้ 0.25 สินะครับ ได้ 0.25 นะครับลูกบาศก์เมตร ต่อกิโลกรัม ทีนี้เราก็ไปเช็คอะครับว่าที่ปริมาตรจำเพาะ 0.25 เนี่ย แล้วก็อุณหภูมิ เนี่ยครับ อุณหภูมิ 30 ใช่ไหม แล้วก็ 0.25 นะครับ อยู่ระหว่าง VG กับ VF ไหมนะครับ ปรากฏว่าทะลุไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ทะลุไปแล้วใช่ไหม 0.25 นะครับเลย VG ไปแล้วนะครับ มันที่สมมุติว่าเป็นของผสมอ่ะผิดไปแล้วนะครับ เมื่อ พิจารณา ที่ T เท่ากับ 30 องศานะครับ ซึ่ง VG เท่ากับ อะไรนะ 30 องศาใช่ไหม VG เท่ากับ .11049 นะครับ อุ้ย แบตจะหมดละ แปลว่าเป็น ไอร้อนยิ่งยวดนะครับ ไม่ใช่ของผสม อิ่มตัว ตามที่ เขาหลอกลวงนะครับตามที่เดาไว้แต่ต้นนะครับ เอาละก็เลยกลายเป็นว่าตาราง saturated เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนตารางนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูตารางไอร้อนยิ่งยวดต่อนะครับ